สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และก็ยังอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลเข้าตรวจสอบสภาพพื้นที่จากเหตุการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ พร้อมทั้งมอบน้ำดื่มและเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ณ ตำบลด่านชุมพล ตำบลห้วยแร้ง จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลาย และช่วยเหลือประชาชน ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามและประเมินผล การปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะคะ สองพันสิบเก้า ซึ่งสถานประกอบการค่ะ โดยลงกันไปในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ